สวัสดีครับปุณณดาฟาร์มครับ วันนี้ เช้าวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาอัปเดต สถานะของคุณแม่ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ ที่คอกก็มีแตงกวาแตงไทยก้อนเงินก้อนทองมี แม่พันธุ์อยู่สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีลูกๆเขาก็ สิบเดือน สิบเดือนย่างสิบเอ็ดเดือนแล้วนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ มีสามตัว มีแก้วตาจันเจ้านะครับแก้วตาจันเจ้าแล้วก็น้ำเพชรนะครับ แต่วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้ แตงไทยกับก้อนทอง ผ่าน สองรอบแล้วนะครับไม่มีอาการกับสัตว์ก็คือ ผ่านเมื่อวันที่ห้าเดือนสอง ที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะติดแล้วแหละนะครับ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ผ่านอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวจะตรวจท้องดู แตงไทยนี่ผสมเทียมเพชรเจริญนะครับพ่อพันธุ์ชื่อเพชรเจริญแล้วก็ก้อนทอง ผสมเทียม พ่อพันธุ์ชื่อทองสุกนะครับ อ่าเราดูจะเป็นยังไงนะครับเราตรวจท้องอีกทีนึงส่วนก้อนเงินกับแตงกวานะครับผสมวันเดียวกันเหมือนกัน รอบกับสัตว์รอบแรกนะครับวันที่สามเดือนสองนะครับปีนี้จะผสมไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ ก้อนเงินก็เหมือนเดิมครับผสมไม่ติดนะครับ ผสมเทียมก็ไม่ติดผสมตัวก็ไม่ติด อ่าน่าจะพักครับ <laughs> คิดว่าน่าจะพักก่อนสัก ระยะหนึ่ง นะครับ งบประมาณก็ไม่มีแล้วครับ ตังก็หมดแล้วครับ ส่วนแตงกวาทางนู้นนะครับไกลๆนะครับ ผสมพ่อพันธุ์แถวบ้านนะครับซึ่งพ่อพันธุ์ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคอยู่ตัว ตัวใหญ่นะครับ กระดูกดี ถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูลูกเขาอีกทีนึงก็ผ่านรอบไปแล้วนะครับสำหรับแตงกวาแต่ เดี๋ยวรอ สักสามรอบเหมือนกันค่อยจะ ตรวจท้องนะครับตรวจท้องอีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะครับ แต่คิดว่า แตงไทยกับก้อนทองเนี่ยผมมั่นใจแล้วแหละนะครับน่าจะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับควายที่ผสมนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ถ้าตัวไหนติดนะครับมันจะไม่มีอาการกับสัตว์ก็คือจะไม่มีเมือกไหลเลยนะครับ ผ่านสามรอบก็ยังไม่มีเมือกไหลนะครับอันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับปีที่แล้วผมก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ ส่วน ก้อนเงินนี้ยังไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องการผสมติดนะครับผสมไม่ติดนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาพักอีกสักระยะเวลาหนึ่งค่อยว่ากันใหม่ ครับไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้ ส่วนแตงกวาก็นั่นแหละครับ ให้ผ่านสักสามรอบนะครับ ค่อยตรวจท้องนะครับ อตอนนี้ผมก็เลี้ยงเนี่ยครับปล่อยทุ่งนานะครับปล่อยเล็มหญ้า ในทุ่งนานะครับ สบายหน่อยครับช่วงนี้แล้วก็ปล่อย ไฟฟ้านะครับปล่อย ขึงลวดนะครับ ก็ถ้ามองไปก็จะเห็นแนวลวดนะครับขึงลวดไฟฟ้าแล้วก็ปล่อย ปล่อยไฟ ผมใช้ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าตรงนี้ไฟไม่ถึงนะครับก็ใช้ดีครับใช้ดี ตอนนี้ก็ช่วงเช้าก็มาปล่อยแล้วก็อีกทีก็กลางวันครับ น้ำก็ให้กินที่สระนะครับเพราะว่าจะมีสระอยู่ลูกนึง ให้เขาได้นอนตอนนี้น้ำลดหมดแล้วนะครับในในนา เขาก็จะลงสระครับช่วงนี้ ช่วงประมาณห้าโมงกว่าๆก็ห้าโมงเย็นก็ไล่กลับบ้านนะครับ พาเข้าคอก ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ การเลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาติก็จะนี่ครับช่วงนี้ง่ายหน่อยนะครับ หญ้าก็ไม่ได้ตัดให้กินนะครับนอกจากวันไหนที่ ว่างจริงๆนะครับค่อยจะตัดให้กินเพราะว่าช่วงนี้หญ้าเยอะครับเขาเล็มทั้งวันนะครับเล็มหญ้าทั้งวันก็อิ่มอยู่แล้วนะครับ ถ้าหญ้าที่ผมปลูกไว้มันยาวผมก็จะตัดมาให้กินบ้างครับนานๆครั้ง นะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับ อัปเดตก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมอยู่เรื่อยๆแล้วครับ ช่วงตรวจท้องเดี๋ยว จะ มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ